ครับตอนนี้มาเจอคนหลงป่าครับตอนนี้ครับ
ไม่ได้หลงแต่ขี้เกียจ
ไหนตัง
ว่าจะไปหาเห็ดก็ไม่เจอเห็ดชักดอก เจอแต่คนง่วงนอนตอนนี้
ไปเจอคนหลงป่าสองคนสามคน ครับอันนี้จาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ว่าพามาชมฝั่งนี้นะครับเพราะว่า EP นี้พาไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดูได้นะครับ
เดี๋ยวละเค้กมาแม่มาหาแม่แม่ เอามาโทรศัพท์แม่จับจงจงแกงแกงอยู่
เหนื่อยครับอยู่นี่ ครับ นี่เดินในป่านิดนึงนะครับ เนี่ย สวยงามมากเลยครับ อันนี้เป็นลายหินนะครับผม โอ้โห อันนี้เป็นทางเดินลงไป เมือง ไม่ยังก็แบบ ไม่ยังก่อน เมืองพระลับพระแลครับตอนนี้
อ้วนบอกเมืองรับแล
บอกให้พูดผิดนะพูดผิดอ่ะได้ไหมล่ะพูดผิดอ่ะ
พูดผิดตลอดเวเลย
ไปลงไปแล้ว กิ้งไปลูกขนุนเลยเค้ก <laughs> ลม
คน
นี่เป็นในป่านะครับ นี่ดอกหญ้า นี่ดอกอะไรวะ
ไม่รู้สิ
โอ้ยเป็นไกด์ที่ดีเลยอ้วนเนี่ย
เราก็ไม่รู้จักเนาะ
บ๊ายบาย
ไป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 
มองหน้า
เราเดินต่อเดินต่อ
มองหน้ายาย
งงไง
ยังอยู่ในป่านะครับตอนนี้
ไปไหนเนาะวะอันนี้นะลบหน่อยเด้อ
เมื่อกี้เขามาเนาะต้นนี้เนี่ย
ครับตอนนี้เราก็อยู่ในป่านะครับ
เอาเข้ามาข้างหลังพระเลยตัวนี้ถนน
นี่ครับบรรยากาศครับ
วันอังคาร
โอ้ อันนี้มีหลุมนะครับ
เรือผู้ดันไหนะ
ภูด่านไทยครับแบบนี้ครับ
แค่อะไรเนี่ยมันจะได้ ด่างเป็นด่าง โอ้โหแม่เลย
พามาดูครับ ในหินจะม
น้ำออกมา
ีเป็นเหมือนบ่อน้ำนะครับในหินนะครับ
คุณเจ้าจ่ายย่างขึ้นไปทั้งเทิงคนเด้อ ต่อไปเขาจะย่างอ้อมนี่เลยนี่อ้อมอ้อมอ้อมไปฮอดพระเลยไอ้ฮอดนั่นเลยนั่น
นี่เป็นสะพานบุญนะครับ ฝั่งขึ้นที่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
เพิ่นว่าจะเฮ็ดใจให้มันออกพรรษาแล้วว่าซั่นบ่แล้วตัวนี้
ครับ ก็เดินไปถึงนู่นครับ ขึ้นไปบนวัดเลยนะครับ พานบุญครับ เดี๋ยวพาลงไปด้านล่างครับ
เอ้า แสดงว่าอยู่
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
ไอ้จีเฮ็ดปวกตั้งจุดเราคนอะไร
ยายกีไปหาเห็ดปวกนะครับ นี่พระประจำวัดยังครับเนี่ยพระนอน
คานหรือเปล่า
พระอังคารนะแม่ ครับ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำนะครับ อันนี้ถ้ำ โอเค
คือตอนนี้เราจะเบิ่งเห็ดปวก สุดท้ายนี่เนาะเก็บเห็ดก็เป็น
ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับ ถ้ำใต้พระนอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลื่นๆเลยครับ นี่ครับ มองมาก็จะเห็นเลยครับด้านบน เนี่ย นี่คือบรรยากาศ หน้าวัดนะครับ
ย่านอยู่
ก็เริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับตอนนี้ครับ
สาธุ
ถึงแล้วครับ เมืองพระลับ
รับพะแล
นี่ครับพระลับ
รับเลย
ถ้ามานะครับก็ จะอยู่ด้านล่างนะครับ
ไหว้พระ
อยู่ด้านล่างที่เป็นพระนอนนะครับ ถ้าใครมาครับ ก็อย่าลืมมานะครับ
มารับพะแล
โอ้ยเย็นอ่ะข้างใน
สมัยก่อนเพิ่นเฮ็ดน้ำสางลัดแล้วเนี่ย
เอ้ยกันนั่นเลย
นี่ครับพระแลครับ
น้ำดิน
นี่ครับ ต่างๆไหว้พระยัง ต่างไหว้พระยังลูก
ตาโตเลย
เอาต่างๆสักภาพสินี่ต่างๆสักภาพสินี่ ต่างๆสักภาพสินี่ ต่างๆสักภาพสินี่
ถ่ายรูปเยอะอ้วน
เอาสบู่หน้ามา
นี่ครับตอนนี้มาดูถ้ำครับอยู่เมืองพระลับพระแลครับ ดูครับความงามธรรมชาติครับ มีน้ำหยดลงมาด้วยครับ เห็นไหมครับ แล้วในถ้ำก็จะมี เป็นบ่อน้ำครับด้านในครับ มีมอสมีอะไรครับ ธรรมชาติ ครับ โอ้ เย็นดีครับตรงนี้ครับ แม่ยายจีเราไปเก็บเห็ดแล้วไปล่ะ
จากนี้ที่ใส่อะไรเลย เอิ้นหาร้านเค้กอยู่กับร้านก็บ่ตอบ บ่เป็นแล้วพ่อเห็ดอีหลีบ่เหรอ
ครับ อันนี้เป็นถ้ำนะครับ
อันที่ขึ้นสอดอันนั้น
ถ้ำมันธรรมชาตินะครับ
สอดอะไร
เห็นไหมครับด้านในมีโพรงน้ำนะครับด้านในครับ ผมไม่ได้พาเข้าไปนะครับ ตอนนี้ โอเคครับจะพาไปดูที่อื่นต่อครับ
คุณ
ครับตอนนี้มาเจอคนหลงป่าครับตอนนี้ครับ
ไม่ได้หลงแต่ขี้เกียจ
ไหนตั้ง
ว่าจะไปหาเห็ดก็ไม่เจอเห็ดชักดอก เจอแต่คนง่วงนอนตอนนี้
ไปเจอคนหลงป่าสองคนสามคน วันนี้คนเยอะนะครับวันนี้ครับ คนเยอะมากครับวันนี้ ถ้าอยากมาดูชัดๆก็ มาดูที่วัดได้ครับภูดานไหนะครับหรือว่าจะดูในวิดีโอ คลิปที่แล้วผมก็ได้นะครับ
บอกกันหน้า
หาดูในเพจนะครับผม ลงมาให้อยู่
เห็นงูนึกว่าเขาตกกำปั้น
ไปยังเดินตามน้อง
ระวังมันตกกอง
โอ้ย
ตอนนั้น
โอ้เด็กลงมาแบบไม่กลัวเลย
มีแต่ขาใหญ่นั่นว่ะ
มีคน
ขาใหญ่อยู่ไหนขาใหญ่
เอามา